เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังความสัมพันธ์ที่ดูแน่นแฟ้นของสองผู้ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยอาจจะมีรอยร้าวซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ว่ากันเป็นเกมการเมืองและธุรกิจมูลค่ามหาศาลที่อาจเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งสำคัญเลยครับ แล้วอะไรล่ะ คือต้นตอของรอยร้าวที่ว่านี้ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะคำตอบของคำถามนี้อาจจะซ่อนอยู่ในข้อกล่าวหาเรื่องดีลลับทางธุรกิจ ที่มันพัวพันกับการเมืองระหว่างประเทศแบบซับซ้อนสุดๆ เลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดต้นเรื่องเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากรายงานข่าวชิ้นหนึ่งที่ออกมาในช่วงปลายปี 2025 ซึ่งเป็นเหมือนประกายไฟแรกของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็โผล่ขึ้นมานะครับ แต่มันมีที่มาที่ไป แหล่งข่าวที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือสื่อต่างประเทศอย่าง Asia Sentinel แล้วก็ยังมีนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชาคุณสมรังสี ที่เป็นคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย และบริษัทที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดก็คือ บางจากคอร์ปอเรชั่นเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของไทยเลยนะฮะ พอเป็นบริษัทระดับนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าเดิมพันในเกมนี้มันต้องสูงปรี๊ดเลยทีเดียว 24.96% โอ้โห นี่คือตัวเลขสัดส่วนหุ้นที่เขาว่ากันว่ามีความพยายามจะเข้าซื้อนะครับ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ มันไม่ใช่แค่การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือความพยายามที่จะเข้าไปควบคุมสินทรัพย์ด้านพลังงานที่สำคัญมากๆของประเทศเลย เอาละเพื่อให้เห็นภาพรวมของเรื่องนี้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าตัวละครในดีลลับที่ว่าเนี่ยมีใครเกี่ยวข้องบ้าง โอ้โห ดูจากโครงสร้างแล้วซับซ้อนไม่ใช่เล่นเลยนะครับ แถมยังเป็นเรื่องข้ามชาติด้วย เริ่มจากฝั่งผู้ซื้อที่ถูกกล่าวหาก็คือ สมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา ส่วนเป้าหมายก็คือบริษัทบางจากของไทยเรานี่แหละครับ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆ คือวิธีการที่เขาว่ากัน คือมีการใช้ตัวแทนหรือที่เรียกว่านอมินี ซึ่งเป็นชาวแอฟริกาใต้ที่เปลี่ยนสัญชาติมาเป็นกัมพูชา และที่สำคัญที่สุดเลยคือมีการลากโยงไปถึงคุณทักษิณชินวัตรว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีสำนักงานประกันสังคมของไทย ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เป็นเหมือนตัวแปรสำคัญที่กุมชะตาของดีลนี้เอาไว้เลยครับ คำว่าโนมินีเนี่ยเป็น keyword สำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือการให้คนอื่นมาถือทรัพย์สินแทนเรา เพื่อปกปิดตัวตนว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยกลไกนี้ถูกกล่าวหาว่าถูกนำมาใช้ เพื่อให้การซื้อขายครั้งนี้มันเกิดขึ้นแบบเงียบๆลับๆ นั่นเองครับ แน่นอนครับ พอแผนมันใหญ่ขนาดนี้ความเสี่ยงมันก็ต้องตามมาเป็นเงาตามตัวคำถามก็คือ แล้วแผนการที่เขาว่ากันเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่า เรามาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วข้อตกลงมูลค่ามหาศาลนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ตามรายงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าแผนนี้มันถูกวางมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ เริ่มจาก 1. ตั้งเป้าซื้อหุ้นก้อนใหญ่ในบางจากก่อน 2. ดำเนินการทุกอย่างแบบลับๆผ่านนอมินีเพื่อไม่ให้ใครรู้ 3. พุ่งเป้าไปเจรจากับผู้ถือหุ้นรายใหญ่โดยตรงเลย ฟังดูแล้วทุกอย่างมันจะไปได้สวยใช่ไหมครับ จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย มีรายงานออกมาว่าสำนักงานประกันสังคมของไทยเรานี่เอง ซึ่งตอนนั้นถือหุ้นอยู่ประมาณ 14%ได้ตอบปฏิเสธที่จะขายหุ้นให้ โอ้โห แค่การตัดสินใจครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยแหละครับ ว่ากันว่ามันทำให้แผนการมูลค่ามหาศาลทั้งหมด ต้องพังครูนลงมาเลย แน่นอนครับพอมีข้อกล่าวหาหนักขนาดนี้ออกมา อีกฝั่งก็ต้องมีคำชี้แจงกลับมาเหมือนกัน คราวนี้เราลองมาฟังเรื่องราวจากอีกมุมหนึ่ง นั่นก็คือคำแถลงอย่างเป็นทางการจากฝั่งกัมพูชากันบ้างครับ ตอนนี้เราก็เลยจะมีเรื่องเล่าอยู่ 2 ชุดที่มันสวนทางกันแบบคนละขั้วเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือข้อกล่าวหาที่บอกว่าสมเด็จฮุนเซนพยายามจะเทคโอเวอร์บางจากแบบลับๆ ผ่านนอมินีที่เชื่อมโยงกับคุณทักษิณ แต่พอทำไม่สำเร็จก็เลยกลายเป็นความขัดแย้ง ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งทางรัฐบาลกัมพูชาและสมเด็จฮุนเซนเอง ก็ปฏิเสธแบบเสียงแข็งเลยว่า เรื่องทั้งหมดไม่มีมูลความจริง เป็นแค่เกมการเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น แล้วเพื่อเป็นการตอกย้ำการปฏิเสธนะครับ มีรายงานคำพูดของสมเด็จฮุนเซน ที่กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้มีทรัพย์สินใดๆในกัมพูชา ซึ่งก็คือการตัดจบทุกความเชื่อมโยงที่ถูกกล่าวหามาทั้งหมดเลยครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญของเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือมันมีข้อกล่าวหาที่หนักมาก เรื่องความพยายามจะ take over บริษัทพลังงานอย่างลับๆ 2. แผนการที่ว่าเนี่ยถูกระบุว่าใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนมาก คือผ่านนอมินี 3. ความล้มเหลวของแผน ถูกเอาไปเชื่อมโยงกับความขัดแย้งทางการเมืองระดับสูง และ 4. ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้ถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงจากฝั่งที่ถูกกล่าวหาครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อว่า ตกลงแล้วข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนของเกมชิงอำนาจทางธุรกิจและการเมืองระดับสูงจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ฉากหนึ่งในเกมการเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างกันแน่